คอลัมน์คนปลายซอย ผู้มีอิทธิพลชั้น สิบสี่ คนที่มีคำพูดเท่ๆหล่นประจำต้องยกให้นายกเศรษฐาหนึ่งเดียวคนนี้ เมื่อวาน ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัดริบบิ้นโปรเจกต์ แก้หนี้นอกระบบด้วยวลีเพริด หนี้นอกระบบถือเป็น Modern World Slavery เป็นการค้าทาสในยุคใหม่ ที่ได้พรากอิสรภาพ ความฝันไปจากผู้คนในยุคสมัยนี้ เจ๋งอะ แต่ว่าทาสยุคใหม่ไม่ได้มีแต่ในวงจรหนี้นอกระบบเท่านั้นนะท่าน ในวงการเมืองก็มีที่เขาเรียกทาสครอบครัวใหญ่นั่นไง เศรษฐาท่านฝึกเป็นนายกอินเตอร์ ฉะนั้นแต่ละคำจะแนมนมเนยบ้าง ก็ต้องเข้าใจท่าน แต่คนที่เพียบพูนด้วยเสน่ห์ใส่ซื่อบริสุทธิ์และไร้เดียงสา ต้องยกให้รองนายกรัฐมนตรีพาณิชย์ที่ชื่อภูมิธรรม นักข่าวถามถึงบุคคลที่อยู่ชั้น สิบสี่ ว่าจะได้รับอานิสงส์จากพรบนิรโทษกรรม เกี่ยวกับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ก้าวไกลกำลังปั้มผีลุกปลุกผีนั่งอยู่ไหม ภูมิธรรมสีหน้าฉงน ในแววตาฝ้าฟาง ย้อนถามด้วยซื่อ ชั้น สิบสี่ ที่ไหน หมายถึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่าน นักข่าวขยายเชิงอัด หน้าซื่อฉายแววงง เค้นคิดใครหน้าทักษิณก่อนย้อนย้ำ ท่านทักษิณอยู่ชั้น สิบสี่ หรอ ผมไม่ทราบคุณพูดถึงอะไร อุ๊ย น่ารักน่าชังจังเลย เรื่องนี้เว็บสื่อทั้งหลายพาดกับบานข่าว สะท้อนใส่ซื่อท่านรองนายกภูมิธรรมกันไว้น่าเอ็นดู ผู้จัดการออนไลน์ พาดแบบให้ข้อมูลครบ ภูมิธรรมตีหมื่น ใครอยู่ชั้น สิบสี่ หลังก้าวไกลชี้พรบนิรโทษทุกคนได้อานิสงส์ ชี้เป็นเรื่องหลักการ อย่าไปดูคนนั้นคนนี้ แนวหน้าออนไลน์ไปในทิศทางเดียวกัน ภูมิธรรมงง ใครอยู่ชั้น สิบสี่ หลังก้าวไกลย้ำหากช่วยดันร่างนิรโทษกรรม เอื้อทักษิณได้อานิสงส์ด้วย บอกให้เรื่องเกิดก่อนเข้าสภาได้แล้วค่อยถาม ไทยโพสต์ออนไลน์ภาพแบบเอื้ออาทร โถอ้วนทำงง ใครอยู่ชั้น สิบสี่ อ้างหรู หลักการนิรโทษกรรม ต้องเห็นร่วมกันทุกฝ่าย กรุงเทพธุรกิจออนไลน์พาดตรงไปตรงมา ภูมิธรรมงง ถามใครอยู่ชั้น สิบสี่ หลังก้าวไกลขอช่วยดันร่างนิรโทษกรรม ใครรู้ว่าคนอยู่ชั้น สิบสี่ หมายถึงใคร ช่วยแจ้งให้ท่านรองนายกภูมิธรรมทราบเป็นวิทยาทานด้วย รองประธานยุทธศาสตร์ซอฟต์แวร์พาวเวอร์อุงอิง อาจจะมีมิ้ลค์ช็อกกับหมูกระทะสินค้าซอฟต์พาวเวอร์สมนาคุณให้ วันซืนคุยถึงเรื่องงานขึ้นหน้าขึ้นตาของรัฐบาลเพื่อไทยสองอย่างคือแก้กับแจก เมื่อวานโชว์แก้สองแก้เลย ทั้งแก้หนี้นอกระบบทั้งแก้คนคือการย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ ตามมอตโต้เพื่อไทยที่ว่าติดคนแก้ที่คนติดกฎหมายแก้กฎหมาย แสดงว่านโยบายปราบหมูเถื่อนที่นายกเศรษฐาเกลี้ยกล่อมไปหลายวันก่อนมีอะไรสักอย่างติดที่อธิบดี ดี เอส ไอ เมื่อวานจึงแก้ด้วยการย้ายคนในบัดดล รายการนี้ผู้สันทัดกรณีด้านหมูเห็ดเป็ดไก่ให้ความเห็นว่าเป็นรายการหมูกัด หลังจากวานซืนอธิบดี ดี เอส ไอ ขยายผลการจับกลุ่มกลุ่มนายทุนค้าหมูเถื่อน พบว่าจะส่งชิ้นส่วนหมูเถื่อนในห้างค้าปลีกค้าส่งรายใหญ่ในประเทศรายหนึ่ง ดี เอส ไอ จึงขอตรวจสอบเอกสารหลักฐานถึงที่สำนักงานใหญ่รายนั้น รุ่งขึ้นอธิบดี ดี เอส ไอ ชักแงกแงกไม่ทราบสาเหตุสันนิษฐานเบื้องต้นว่าถูกหมูกัดนั่นแหละ อธิบดีท่านนี้คือพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลเมื่อวาน ยี่สิบแปด พฤศจิกายนครม.มีมติให้ย้ายออกจากตำแหน่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ นายชัยวัชรงค์โฆษกสำนักนายกชี้แจงว่า เป็นข้อเสนอของกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้การบริหารราชการของกระทรวงมีความเรียบร้อยรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แต่เจ้าตัวคือพันตำรวจตรีสุริยาดูท่าท่านจะทำใจแล้ว จึงโพสต์แบบปลงตกว่า ทำใจอยู่ตลอดเวลานับตั้งแต่มานั่งเป็นผู้บริหารสูงสุดที่นี่แล้วครับว่าต้องถึงวันนี้แต่ผมเลือกทางเดินและวิถีผมเองตั้งแต่ต้นไม่เสียใจครับเพราะทำเต็มที่แล้วเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านครับ พันตำรวจตรีสุริยาจบในร้อยสัมพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อยู่สันติบาลก่อนโอนไปอยู่กรมสอบสวนคดีพิเศษเมื่อมกราคมหกหก นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ คนเดิมไปเป็นผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วให้ผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์คือพันตำรวจตรีสุริยามาเป็นอธิบดี เป็นไม่ถึงปีดีก็ถูกหมูกัด ในยุครัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรียุติธรรม แต่ดูแล้วงานนี้ทวีตรายาง เพราะเรื่องหมูเถื่อนเพ่นพ่านถึงห้างใหญ่ให้จับได้ขาเนื้อขาตับอย่างนี้ ต้องบอกว่านี่มันเป็นวาระแห่งชาติของท่านนายก Modern World Slavery ชนิดตกกระไดพลอยโจรต้องรู้กันไว้ เรื่องสินค้าเกษตรเรื่องตลาดค้าหมูเห็ดเป็ดไก่ในประเทศไทยว่าไผเป็นไผ เพราะมันต้องของข้าใครอย่าแตะแตะมึงตาย ดูอธิบดี ดี เอส ไอ ไว้เป็นตัวอย่าง อย่าว่าแต่ระดับอธิบดีเลยระดับรัฐมนตรีปลัดกระทรวงขึ้นไปเชือดหมูเชือดไก่อย่างยากกว่าเชือดพวกที่ขุนไว้จนเชื่องทั้งกระทรวงซะอีก นายกเศรษฐาหลังทักษิโณทกรถหัวต่อเมื่อวาน เราไม่ยอมรับผู้มีอิทธิพลนอกระบบหรือเป็นมาเฟียตรงนี้ต้องจัดการไปบ้านเมืองมีกฎหมาย จริงหรือท่าน ช่วยปราบผู้มีอิทธิพลนอกระบบที่กันม่านชักใหญ่ใครก็ไม่รู้อยู่บนชั้น สิบสี่ ให้ดูทีซิ ปราบมาเฟียเทวดาตัวนี้ให้ได้ตัวเดียว มาเฟียหรือผู้มีอิทธิพลทั้งในและนอกระบบจะเกลี้ยงทั้งประเทศ ยิ่งกว่าใช้ยินเลตเวสเตอร์โกนขนมหาเสน่ห์ซะอีก จะว่าไปแล้ว อธิบดี ดี เอส ไอ คนนี้ก็เป็นคนที่รัฐมนตรีสมศักดิ์ตั้งแล้วไงต้องกลายเป็นไก่ถูกเชือดไปสังเวยหมูเถื่อนล่ะ ผมว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะ เจ้าพ่อเขาคงจี้ให้รัฐบาลปราบหมูเถื่อนที่ไปตัดราคาและแยกตลาดเขาแต่บังเอิญบริษัทคู่ค้าคู่ขายที่ส่งสินค้าให้ประจำด้านสัปดนเอาหมูเถื่อนคละเข้ามาส่งด้วยพอถูกจับได้ก็สัดทอดว่าส่งให้ห้างนั้นบริษัทนี้อธิบดี ดี เอส ไอ เทนตรงไปตามหน้าที่ แบบนี้เจ้าพ่อเสียทั้งชื่อเสียงทางยี่ห้อเป็นผมก็ต้องโกรธชนิดขวัญออกตูด ลองผู้มีอิทธิพลเหนือระบบโกรธผู้มีบารมีในระบบถึงปากเก่งขนาดไหนแต่เชื่อเหอะไข่ก็ฟอ มันก็ต้องเชือดไก่ไปสังเวยหมูดูแล้วไม่มีอะไรซับซ้อนมากไปกว่านี้ถ้ารัฐบาลนี้ยังอยู่พันตำรวจตรีสุริยาเดี๋ยวก็มีเก้าอี้ปลอบใจเชื่อเหอะ ตอนผมเป็นนักข่าวโรงพักยังจำได้บ่ายวันหนึ่งไปโรงพักบางซื่อสารวัตรสืบสวนชวนผมไปจับคนซ่องสุมสูบฝิ่น ก็ในซอยข้างโรงพักนั่นแหละ ถึงบ้านใหญ่โตบุกเข้าไปจับได้คาบ้องกลิ่นเหมือนดอกพิกุลแห้งอย่างคลุ้ง ผมเห็นรูปใบใหญ่ใบหนึ่งติดอยู่บนฝาผนังเป็นชายถอดเสื้อนุ่งกางเกงแพรนอนตะแคงไขว่ห้างกำลังดูดบ้องรีบคว้าส่งให้ช่างภาพก๊อปปี้ ช่างภาพบอกลืมเอาเลนมา ผมก็เลยให้เอาไปซ่อนไว้ในรถกันฉบับอื่นมาเอาไป ผมเงี้ยหน้าบานเป็นกระด้งรุ่งขึ้นละมึงหน้าหนึ่งกูกินทุกฉบับ เพราะมีรูปที่ฉบับอื่นไม่มี ถึงโรงพิมพ์คือพิมพ์ไทยอยู่ตรงสามเหลี่ยมดินแดงสมัยนั้นเป็นชานเมืองหิ้วรูปขึ้นไปหวังก๊อปปี้กำลังยงโยยงหยกกันอยู่หัวหน้าข่าวมาข้างหลังชะโงกดูรูปพอเห็นว่าเป็นรูปใครเท่านั้นแหละถีบตูดผมเปรี้ยงจนหัวขมำเพราะคนในรูปคือผู้มีบารมีในระบบนอกระบบทั้งในวงการทหารวงการรัฐบาลและวงการนักเลงสมัยนั้น หัวหน้าข่าวซึ่งเป็นสมาชิกวงอยู่ด้วยบอกมึงรีบเอาไปคืนเดี๋ยวนี้ พอไปถึงโรงพักเจอสารวัตรนั่งหน้าเหลือสองนิ้วเฮ้ยเอ็งอย่าเอาข่าวไปลงนะ ลงก็ถูกเจียนทั้งสารวัตรทั้งโรงพิมพ์นะสิ เพราะอตลตอนนั้นเพิ่งโทรมาเฉ่งปี้ไหนว่าทะลึ่งไปจับไม่รู้หมู่รู้จ่าประมาณนั้น เอ่ยชื่อคนรุ่นก่อนรู้จักหมดเลือกตั้งในกทมถ้าคนนี้รับเป็นเจ้าภาพตัดชุดขาวรอได้เลย ก็เล่าให้ฟังเพื่อท่านนายกและสาธุชนคนดีคนเลวทั้งหลายจะเข้าถึงสัจธรรมผู้มีอิทธิพล บ้านเมืองมีกฎหมายอย่างที่นายกพูดนั่นน่ะใช่ แล้วอย่างคนใช้สิบสี่นั่นล่ะ ใช่ผู้มีอิทธิพลนอกระบบที่ต้องจัดการไหม